สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News หมอชลน่าน อัดพลังประชารัฐ เตรียมเสนอบิ๊กตู่กลับเป็นนายก ถาม เจ็ด ปีที่สร้างหายนะให้ประเทศไม่ละอายบ้างหรือ นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สสน่าน พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ระบุว่าที่เศรษฐกิจไม่ดีและไม่เติบโต เพราะรัฐบาลต้องเร่งแก้ไขปัญหาหนี้สินที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ทำเอาไว้ โดยบอกว่าการพูดเช่นนี้ของนายสุพัฒน์พงษ์เป็นการปัดความรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แต่ทำไม่ได้ เลยโยนความผิดให้รัฐบาลอื่น หากบอกว่ารัฐบาลที่แล้วก็น่าจะหมายถึงหนี้สินที่รัฐบาล คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.สร้างไว้มากกว่า เพราะสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร บริหารประเทศ สอง ปี สิบ เดือน ตั้งแต่ปี ห้าสี่ ถึงปี ห้าเจ็ด หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งจุดสองห้าสอง ล้านล้านบาท แต่พลเอกประยุทธ์สร้างหนี้สินสาธารณะสูงถึง เก้า ล้านล้านบาท มากกว่าทุกรัฐบาลรวมกัน นายแพทย์ชลน่านยังกล่าวอีกว่า ส่วนกรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี บอกว่าไม่เคยพูดถึงเรื่องนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่ง แปด ปีต่อกันไม่ได้ เป็นการโกหกต่อประชาชนทั้งประเทศ ทั้งๆที่นายวิษณุพูดผ่านสื่อมวลชน ถึงวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ที่กำหนดระยะเวลาสูงสุดในการดำรงตำแหน่งนายก แปด ปี แต่พอถูกจับผิดได้ก็แกล้งลืม เพราะมัวแต่หาทางออกให้พลเอกประยุทธ์อยู่ ว่าจะอยู่ในตำแหน่งต่อได้อย่างไร จึงทิ้งหลักการของกฎหมายไปหมด ส่วนการที่พรรคพลังประชารัฐจะเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นเคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เพื่อสืบทอดอำนาจระยะยาว และยึดติดอำนาจคุมประเทศ ปูทางนายทหารรุ่นต่อไปให้ขึ้นมาคุมแทน โดยไม่สนใจว่าประชาชนจะรู้สึกอย่างไร เจ็ด ปีที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์สร้างหายนะให้กับประเทศมากแค่ไหน ประชาชนเดือดร้อนทั้งประเทศ เศรษฐกิจพัง ค้าขายฝืด พลเอกประยุทธ์ไม่รู้สึกละอายตัวเองบ้างหรือ ที่บ้าอำนาจ ควรที่จะละอายต่อบาปบ้าง ทั้งๆที่ทำร้ายประชาชน ทำลายประเทศขนาดนี้ ต้องพิจารณาแล้วว่าตัวเองจะหลงอำนาจไปอีกทำไม นายแพทย์ชลน่านกล่าว กรรมาธิการปราบโกง เลื่อนสอบปมนายก จ่ายเงิน ห้า ล้านให้สสแลกโหวตไว้วางใจ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อ พรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่าที่ประชุมกรรมาธิการได้เลื่อนการตรวจสอบ กรณีที่มีสสอภิปรายในที่ประชุมสภา เมื่อวันที่ สอง กันยายน ปี หกสี่ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ กล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จ่ายเงิน ห้า ล้านบาทให้กับสสภายในอาคารรัฐสภา เพื่อจูงใจให้ลงมติไว้วางใจ ทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพพจน์ของสภา เนื่องจากผู้ที่เชิญมาให้ข้อมูล คือนายวิสาร เตชะธีราวัฒน์ สสเชียงราย พรรคเพื่อไทย เดินทางไปต่างประเทศ ส่วนนางสาวจอมขวัญกลับบ้านเกาะ สสสมุทรสาคร พรรคพลังประชารัฐ ไม่มาให้ข้อมูล ทั้งนี้กรรมาธิการจะเชิญมาให้ข้อมูลอีกครั้ง ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ โดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวด้วยว่า สำหรับการเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาให้รายละเอียดนั้น เบื้องต้นจะเชิญนางพรพิษเพชรเจริญ เลขาธิการสภา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดของการเก็บภาพในกล้องวงจรปิด และในฐานะกรรมการสอบประธานสภา ส่วนจะเชิญพลเอกประยุทธ์มาชี้แจงต่อกรรมาธิการด้วยหรือไม่ ต้องรอดูรายละเอียดอีกครั้งว่าพยานหรือหลักฐานไปถึงหรือไม่ อย่างไรก็ตามกรรมาธิการตั้งใจแล้วว่าจะสอบเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว แต่หากผู้ที่เชิญมาชี้แจงไม่ยอมมา ตนก็ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่มองในทางที่ดีก็คือ กรรมาธิการสามารถสรุปรายละเอียดและชี้มูลได้ เพราะเมื่อเปิดโอกาสให้ชี้แจงแล้วไม่มา ถือว่าเสียโอกาสที่จะให้ข้อเท็จจริง ซึ่งตนเข้าใจว่าผู้ที่เชิญแล้วไม่มา เพราะไม่มีบทลงโทษ แต่การคิดแบบนั้นถือว่าเป็นการให้โทษกับตัวเองมากกว่า หมอเอก ยินดีกับวินที่ตั้งพรรค รับ คนทิ้งก้าวไกลมักถูกสาดโคลน มั่นใจงูแบบผมไม่ทิ้งพื้นที่ นายแพทย์เอกภพเพียรพิเศษ สสเชียงราย พรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ หมอเอก เอกภพเพียรพิเศษ อวยพรให้นายวินสุธีรชัย สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ที่ยื่นลาออกเพื่อเตรียมไปร่วมพรรคใหม่ รวมไทยยูไนเต็ด โดยมีเนื้อหาดังนี้ ขออวยพรให้วิน เพื่อนผม ประสบความสำเร็จในทางที่เลือกเดินครับ วินคือเพื่อนผมคนหนึ่งที่เราได้สนิทกันมากขึ้นตั้งแต่ช่วงก่อนพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ ซึ่งในเวลานั้นพรรคมีเรื่องระส่ำระสายภายใน เพราะมีเพื่อนเราหลายคนตัดสินใจไม่ไปต่อกับพรรค แต่วินได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆในพรรคหลายคน ให้เห็นตรงกันว่า ในสถานการณ์แบบนั้นเราจะทิ้งพรรคที่เราร่วมก่อสร้างมาด้วยกันไม่ได้ และที่สำคัญคือ เราต้องรวมกันสนับสนุนให้ทีมเป็นหัวหน้าพรรคในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นให้ได้ เราจะช่วยกันมอบอำนาจในพรรคให้กับทีมในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงในพรรค ซึ่งพวกเราเป็นกลุ่มแรกๆที่พรรคแสดงออกอย่างชัดเจนว่าหนุนหลังทีม และพร้อมจะยืนข้างๆเป็นเพื่อนทีม ในวันที่เขาต้องเดินนำพรรคแล้วหันมาเจอพวกเรา ในวันนั้นเราบอกกันว่า เราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่เราจะขอทำให้สุดทาง วินคือหนึ่งคนที่ทุ่มเทสนับสนุนพรรคอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอด เพื่อนๆในพรรคก็น่าจะรู้ดี อย่างเช่นในการเลือกตั้งซ่อมแต่ละครั้งที่พวกเราลงสนาม วินจะช่วยเหลือเต็มที่ และไม่เคยปฏิเสธเมื่อมีเพื่อนๆร้องขอความช่วยเหลือ สิ่งหนึ่งที่เราทำร่วมกันมาตลอดในพรรคอนาคตใหม่ คือการสร้างการเมืองใหม่ การเมืองที่หลุดออกจากความขัดแย้งเดิม ที่เป็นตัวฉุดรั้งประเทศ และแต่ละคนมีความต้องการจะผลักดันในประเด็นของตัวเอง อย่างเช่นวิน อยากจะสร้างเศรษฐกิจด้วยการติดปีกให้ เอส เอ็ม อี ไทย ด้วยประสบการณ์ที่เขาเคยผ่านมาก่อน ผมก็อยากที่จะพัฒนาต่อยอดระบบสาธารณสุขไทย ให้ก้าวไปสู่อนาคต และเห็นประเทศไทยมีรัฐสวัสดิการแบบถ้วนหน้า ไม่ใช่สวัสดิการแบบสังคมสงเคราะห์ ในวันที่มีเพื่อนของเราก้าวเท้าออกมาจากพรรค ก็น่าจะทำให้ผู้ที่เป็นกองเชียร์ของทั้งพรรครู้สึกผิดหวัง รู้สึกโกรธแค้น จนนำมาซึ่งการด่าทอมากมายในโซเชียล เป็นสิ่งที่พวกเพื่อนเราพยายามอย่างมากที่จะไม่ตอบโต้ แต่ถ้าสังเกตให้ดีคือ เพื่อนเราที่ออกไปจากพรรคโดยส่วนใหญ่ ไม่มีใครที่จะออกมาแสดงอาการไม่ให้เกียรติเพื่อนที่ยังอยู่ในพรรค และมุ่งมั่นทำงานต่อไป จะมีก็แต่บางคนที่ยังอยู่ในพรรค แล้วก็ใช้โอกาสที่มี สาดโคลนใส่เพื่อนที่ร่วมต่อสู้กันมาว่าเป็นงูเห่า ทั้งที่บางทีคนที่ออกไปจากพรรคอาจจะเป็นชาวนาตัวจริงก็ได้ เพราะหลายคนเป็นคนที่ร่วมก่อสร้างพรรคขึ้นมา ไม่ได้เป็นกาฝากที่หลุดเป็นสสแบบที่แทบไม่ได้ทำอะไร เราจะทำการเมืองใหม่แบบที่เราต้องการไม่ได้เลย หากต้องการเพียงแค่ทำทุกทางให้ได้คะแนนนิยม แล้วประดิษฐ์วาทกรรมเพื่อสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้น หลายๆคนก็อาจจะด่าผมหรือเพื่อนๆ ว่าเป็นไอ้งูเห่า แต่งูเห่าอย่างผมทำให้คนในพื้นที่ไม่มีคำพูดที่ว่าสสหายไปไหน แต่งูเห่าอย่างผมติดตามเรื่องระบบหลักประกันสุขภาพ โดยผมโหวตเห็นชอบให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องนี้ และงูเห่าอย่างผมสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้คนไทยมีรายได้พื้นฐานที่ถ้วนหน้า หรือ ยู บี ไอ งูเห่าอย่างผมติดตามการทุจริตและปัญหาในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และเห็นปัญหาที่ส่อแววว่าอาจมีการทุจริตของกลุ่มแพทย์บางกลุ่ม ในสถานการณ์การระบาดของโควิด งูเห่าอย่างผมติดตามเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนในสสส และติดตามเรื่องการควบคุมยาสูบและแอลกอฮอล์ ซึ่งทุกคนในสภาและนอกสภารู้ว่า ผมติดตามเรื่องนี้และติดตามจริงจัง สุดท้ายนี้ผมขอแสดงความยินดีกับรวมไทยยูไนเต็ด ไม่ได้เป็นแค่ชื่อที่แปลกสำหรับวงการทางการเมือง แต่เป็นชื่อที่แสดงถึงรากเหง้าที่พวกเราต้องการในวันที่พวกเรามาทำงานการเมือง เราต้องการทำการเมืองที่ไม่หาคะแนนนิยมจากความขัดแย้งทางการเมือง ที่เป็นตัวฉุดรั้งประเทศ และใช้ศักยภาพความเชี่ยวชาญของแต่ละคน และความคิดสร้างสรรค์ที่มี นำพาประเทศให้หลุดพ้นจากการเป็นประเทศปานกลางได้ ประเทศเราต้องการคนทำงานมืออาชีพ มากกว่านักพูดโต้วาทีมืออาชีพครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ